เป็นไปได้ยังไงครับ ใช้งบไปแล้วห้าแสนล้านใช้เวลาไปเกือบยี่สิบปีปัตตานีวันนี้เป็นจังหวัดที่จนที่สุดในประเทศไทย มีคนจนถึงร้อยละ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนในจังหวัด นราธิวาสจนเป็นอันดับสามของประเทศไทยมีจำนวนคนจนทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนในจังหวัด และยะลาจนเป็นอันดับที่เก้าของประเทศไทยมีจำนวนคนจน สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ของคนในจังหวัด ใช้งบไปแล้วห้าแสนล้านเป็นไปได้ยังไง ถ้าลองให้พวกเราบริหารดูถ้าลองให้พรรคก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาลดู มีงบขนาดนี้มีเวลาขนาดนี้ สามจังหวัดนี้รวยที่สุดในประเทศไปแล้วครับ มันไม่มีอะไรยากครับ จะแก้ปัญหาความมั่นคง ต้องทำให้คน